เอาล่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาผจญภัยกันต่อ จากครั้งที่แล้วที่ผมค้างว่าจะไปหาแดนเฮงที่ Fight Club วันนี้เราก็จะมาสานเนื้อเรื่องกันต่อ อยากบอกว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว และช่วงสุดท้ายก็จะมีสุ่มกาชาให้ดูกันเล็กน้อยอีกด้วย มาดูกันว่าผมจะได้ตัวละครใหม่หรือไม่ เดี๋ยวเราไปติดตามกันได้ในผจญภัยใน Honkai Star Rail อี พี ที่สามกันได้เลย สำหรับใครที่หา ไอ ดี ดองโลเพื่อไปเปิดกาชาเกม Genshin Impact และ Honkai Star Rail เริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาท แนะนำร้านนี้เลย ตูมตามช็อป .com มีโอกาสได้ gem ตั้งแต่ ห้าพัน ไปจนถึง ห้าหมื่น gem ถ้าใครสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมนะ หา ไอ ดี ดองลงคุ้มต้องที่ตูมตามช็อป .com หลังจากที่เราได้ไปเจอแดนเฮงที่อยู่ตรง Fight Club และดูเหมือนว่าพวกเรานั้นจะต้องเข้าร่วมกันต่อสู้ จนสุดท้ายนั้นเราก็ต่อสู้กันสำเร็จ ในขณะนั้นเราก็ได้ไปเห็นกับแซมโป้แล้วได้ตามเขาไป จนเราก็ได้ไปตามร่องรอยของ Wi-Fi ซึ่ง Wi-Fi ก็คือแหล่งรวมตัวของยอดฝีมือนั่นเอง และต่อมาครับเราก็ได้มาเจอกับบรัญญา หลังจากนั้นก็มีตัวละครลับเข้ามาช่วย ซึ่งนั่นก็คือเซเล่
よくも暴れてくれたわね。手合わせしようじゃない。
เล่นไปสักพักก็จบ quest ครับผม ซึ่งก็ต้องมารออีกทีตอนเลเวล สิบสี่ จากนั้นทางเกมก็ปลดฟีเจอร์ในการที่ผมเนี่ยสามารถทำ quest ประจำวันได้ รวมถึงผมเองเนี่ยก็สามารถไปลง Simulate Universe ได้แล้วนะครับผม
A few moments later.
หลังจากที่ผมฟาร์มไปสักพักจนเลเวล สิบสี่ แล้วนะครับผม เราก็มาลุย quest กันต่อนะฮะ เหมือน quest เนี่ยจะให้เราเนี่ยเข้าไปในเหมือง แล้วเราก็ได้มาพบกับนาตาชา ซึ่งเธอก็ตามมารักษาคนที่ได้รับบาดเจ็บจากจากคนพเนจร แล้วข้างหน้าเนี่ยก็คือพื้นที่ที่มีคนพเนจรมารวมตัวกันครับเราเนี่ยก็ต้องไปช่วยกำจัดจนสำเร็จฮะ ภารกิจต่อไปก็คือเราจะต้องไปช่วยคนที่อยู่ข้างในจากในเหมือง เพื่อไม่ให้เกิดการปะทะกันจนบานปลายนะครับผม เราสู้กับเหล่าคนพเนจรมาสักพักหนึ่งเนี่ยก็มาเจอกับวัตถุประหลาดที่ร้องปิ๊บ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  ซึ่งน้องเนี่ยบอกเลยว่า จะบอกน่ารักก็ได้นะ เออ คือน้องเนี่ยมีชื่อว่าฟินดี้นะฮะ พวกเราทุกคนเนี่ยก็ออกเดินทางกันต่อจนมาเจอกับคนงานและคนพเนจรที่กำลังทะเลาะกัน พอเราไปช่วยเคลียร์กับเหล่าคนพเนจรเสร็จแล้ว เราก็มาเจอกับซากรถเข็น ดูแล้วเนี่ยเหมือน quest จะให้เรานะครับ ต้องมาซ่อมแซมรถเข็นเพื่อเปิดทางให้ได้ไปต่อ หลังจากที่ผมเนี่ยก็ได้ใช้น้องฟินดี้ในการหาชิ้นส่วนจนครบ ซ่อมแซมจนเสร็จ เราก็ได้ไปต่อฮะ จนเรามาเจอตัวละครอย่างคาร่าที่กำลังคุยกับใครสักคนที่มีลักษณะเหมือนหุ่นยนต์ครับ ซึ่งเขาเนี่ยมีนามว่าสวาล็อก คือผมต้องบอกก่อนนะฮะว่าผมอ่ะอาจจะอ่านชื่อผิดไปหรือยังไงผมก็ต้องขออภัยกับทุกคนนะตรงนี้ด้วยนะครับผมคุยไปสักพักเนี่ยก็มีคนงานเหมืองแร่เข้ามาครับและเขาก็ขอคุยกับบอนย่าตามลำพัง หลังจากที่เราออกจากเหมืองมาได้ไม่นานครับเราก็ต้องเตรียมที่จะไปพักผ่อนจู่ๆฮะบอนย่าก็อาสาที่จะมาเฝ้าเวรให้ส่วนตัวเราเองเนี่ยก็เผลอหลับไปแต่มันยังไม่จบครับทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยได้ฝันถึงเหตุการณ์อะไรบางอย่าง
私の願望も貴様らが言う計画も何の意味がある。黙りなさい。私の娘だったのに、たった一人の。魂のない貴様らに何がわかる。永遠にわからないわ。永遠に。そなたは彼女を失っていない。彼女は向こう側でそなたを待っている。あ、新世界。守護者。
ซึ่งก็ดูเหมือนจะเกี่ยวกับโคโคเลียฮะ จนเราอะเผลอตื่นมากลางดึก ออกมาก็ยังเห็นบอนย่าที่กำลังเฝ้าเวรอยู่ เราก็ได้คุยกับเธอครับ ซึ่งเหมือนเราจะได้พูดถึงเรื่องแม่ของเธอด้วย แล้วก็ได้เดินเล่นกับบอนย่าจนไปเจอกับเซเล่และนาตาชา จนกระทั่งเหลือแค่เรากับนาตาชา และเธอเนี่ยก็ให้เรากลับไปที่เมืองเก่า เพื่อที่จะไปเอายารักษากลับมา ซึ่งเมืองเก่านั้นก็เคยเป็นเมืองที่เคยมีผู้คนอาศัยอยู่กันมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะมี monster มาลุกราน ส่วนสาเหตุที่เราต้องไปเอายานะครับ เพราะว่ายาเนี่ยได้ใช้กับคนที่เคยได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในเหมืองแร่ที่แก๊งคนพเนจรมาก่อกวนนะฮะ พอเราได้ไปเมืองเก่าแล้วนะครับ ในขณะที่เรากำลังไปเอายานั้น เราก็ได้มาพบกับเด็กน้อยปริศนาที่มีชื่อว่า เอริกนะฮะ ซึ่งคุยกับน้องเนี่ยจนได้รู้ว่าน้องเนี่ยก็มาเอายาเพื่อที่จะไปรักษาพ่อที่ได้รับบาดเจ็บ โอ้โหเด็กน้อยช่างกตัญญูเหลือเกินนะครับ อืม เดินไปสักพักเนี่ย พวกเราก็มาเจอกับสถานที่ที่เป็นเหมือนบ้านเด็กกำพร้าฮะ ทันใดนั้นครับ ก็มีมอนเข้ามาอยู่ข้างหลังเรา เราก็ต้องสู้กับมอนนะครับผม สู้ไปสักพักจนเสร็จเนี่ยก็ไปหายากันต่อ หาไปหามาเนี่ย เหมือนเราเนี่ยจะไปเจออะไรไม่รู้นะครับ เหมือนเป็นวัตถุบางอย่างที่อยู่ตรงบริเวณหลังกล่องครับ ซึ่งของสิ่งนั้นนะครับก็คือของเล่นที่รู้สึกว่าน่าจะเป็นของบอนย่าในสมัยเด็กครับ หาไปเรื่อยๆเนี่ยสักพักก็มาพบกับคลาร่า แล้วก็มารู้ว่าเฮ้ยยาเนี่ยอยู่กับคลาร่านะ จนพวกเราเนี่ยก็ได้ขอยาครึ่งนึงจากคลาร่าเพื่อที่จะไปให้กับนาตาชานั่นเองครับ หลังจากที่เราได้ยามาแล้วนั้น ก็ได้ส่งให้กับนาตาชา จนพวกเราเนี่ยก็ได้ไปพบกับคนเหมือง ซึ่งก็มีแดนเฮงแล้วก็มาร์ชเนี่ยอยู่ด้วย คุยไปกันสักคุยกันไปสักพักหนึ่งแป๊บหนึ่งก็สุดท้ายครับ quest ก็จบลงนั่นเอง มาครับทุกคนในคลิปนี้ครับเราก็จะมาสุ่มกาชากันละนิดละหน่อยนะฮะซึ่งมาลุ้นกันว่าในเหตุการณ์นี้เนี่ยผมจะได้สีทองหรือไม่ไปะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูภาพในเหตุการณ์กันเลยดีกว่าครับ ผมสุ่มไปเท่าไหร่แล้ว <laughs> สุ่มไปแค่โลเดียวนะครับแปลว่ายังไม่เคยสุ่มตู้นี้เลยนะครับผมมา เป็นสิบโลแรกจัดไปฮะ ทองเลยไหมทองทอง ไม่ทองนะยากมาก อู้ได้ sample อีกแล้ว sample มาบ่อยมากนะครับอ่ะอีกสิบโลฮะ ทองทองเลยทองอุ้ยไม่ทองนะครับตัวละครอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ sample เอ้ยได้หลายคนแทนนะฮะ โอเคเดี๋ยวแลกอีกนิดนึง มา เดี๋ยวเรามาสุ่มตู้ limited กันบ้างนะครับผม นี่เลยตู้หลัวชานั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมสุ่มไปจากครั้งที่แล้วก็นี่ฮะ สิบห้า สิบห้าโลเองนะครับ นี่ก็จะเป็น ยี่สิบห้า จะออกไหมเนี่ย น่าจะไม่ได้แน่เลย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ สาม สี่ มา มาทองเลย อู้ ไม่แบบ ไม่เบลออะ ได้อะไร ได้ไลท์โคนอีกแล้ว อ่ะ มีอีกนิดนึงก็สุ่มไปต่อเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ skip อ่ะ skip โอเค แล้วก็เดี๋ยวแลกอีกนิดนึง สุ่มตู้นี้ต่อ เกลือ สุ่มนี้สี่รอบ หนึ่ง เกลือ สอง เกลือ สาม เกลือ สี่ เกลือ เกลือหมดเลย อ่ะ แลก แลกได้อีกรอบหนึ่ง แลกได้อีกรอบหนึ่ง มา ห้า เกลือ โอเค รู้เรื่องนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับทุกคน รอบนี้การผจญภัยของผมเนี่ยก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะ ครั้งต่อไปเราก็จะมาเล่นกันให้เกินเลเวล ยี่สิบ มาดูกันดีกว่าว่าครับว่าเนื้อเรื่องต่อไปจะเข้มข้นสักแค่ไหน และ ไอ ดี ผมนั้นจะได้ตัวละคร ห้า ดาวด้วยหรือไม่ ไปติดตามกันได้ในผจญภัยใน Star Rail อี พี ที่สี่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปสนุกๆมาถึงแล้ว วู้ฮู้